รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่รอบตัวเราและจะทำให้เรื่องวิทย์เป็นเรื่องง่ายครับเช่นเคยนะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในวันนี้จะทำให้ชุมชนชุมชนหนึ่งเข้าใจว่าการใช้สีย้อมผ้าแบบธรรมชาติหรือแบบที่คนรุ่นเก่าใช้กันนั้นถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมได้ดีกว่าสีย้อมผ้าในปัจจุบันเพียงแค่ใช้เทคโนโลยีในการแปรรูปวัตถุดิบในการย้อมให้กลายเป็นผงซึ่งก็จะสะดวกในการใช้นะครับเพียงแค่นี้ครับได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ส่วนเขาทำกันได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
กาฬสินธุ์ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในด้านการทอผ้าไหม ผ้าไหมกาฬสินธุ์มีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งลวดลายและสีสัน เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างชื่อเสียงและมียอดขายสูงสุดในแต่ละปี โดยกลุ่มผู้ผลิตจะใช้สีเคมีสังเคราะห์ในการย้อม เนื่องจากสะดวก สีสดใส หลากหลาย หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง ควบคุมคุณภาพของสีได้ง่าย แต่ก็พบว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวบ้านไม่มีการป้องกันอันตราย หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสสีย้อม ทำให้เกิดเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ชาวบ้านมีอาการผื่นคัน ระคายเคืองที่ผิวหนัง และการสูดดมกลิ่นของสีเข้าไปทุกวัน ทำให้ระคายเคืองที่โพรงจมูก และไม่มีการบำบัดน้ำทิ้งจากสีย้อมเคมี ส่งผลให้เกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อม น้ำเน่าเสีย สร้างปัญหาให้กับชุมชนคนทำผ้าไหมชาวกาฬสินธุ์
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าเราทำเขาทำมาก่อนเราใช่ไหมพอไปหาหมอเขาจะบอกว่าเยื่อสมองอักเสบเพราะว่าเราสูดเอากลิ่นสีเข้าไปเนี่ยค่ะ สีที่เราใช้ไม่หมดใช่ไหมคะมันจะตกเวลาเทเททิ้งนี่มันจะไปตามพื้นดิน พืชผักที่เราปลูกไว้ใกล้ๆอย่างนี้มันก็จะดูดเอาสารพิษเหล่านั้นเข้าไปด้วยค่ะถ้าเราใช้สีธรรมชาติเราต้องไปถากเอาเปลือกเอาใบอะไรมันมาเวลาเราใช้นานๆไปนี่มันจะหมด ต้นไม้เราต้องไปปอกเปลือกปอกตั้งแต่โคนถึงปลายต้นต้นไม้ก็จะตาย ถ้าเราใช้ไปนานแล้วชาวบ้านก็บอกว่าเราทำลายต้นไม้ อะไรเขาก็โวยวายว่าต้นไม้ตายแล้วมันก็จะหมดเลยอยากจะให้ทางอาจารย์วิจัยเขาเป็นฝุ่นไปให้เลย
คำพันธ์เกลือสีโทประธานกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่กาฬสินธุ์หนึ่งในผู้ประสบปัญหาใช้สีเคมีย้อมผ้าไหม สมาชิกภายในกลุ่มของคำพันธ์จะใช้สีเคมีในการย้อมเพราะทำได้ง่ายสะดวกและให้สีที่สดใส แต่ในวันนี้ความสะดวกและง่ายในการใช้ได้สร้างปัญหาให้กับสมาชิกทอผ้าไหม สารจากสีย้อมเคมีทำให้พวกเขาต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยขึ้น หลังจากลงพื้นที่และรับทราบปัญหาคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานกาฬสินธุ์ได้นำโจทย์นั้นมาวิเคราะห์เพื่อหาวิธีแก้ไขโดยมีอาจารย์จิรัตน์บุญแสนแผนเป็นหัวหน้าทีมวิจัยเพื่อศึกษาค้นคว้าวิธีการย้อมผ้าที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อม กระบวนการผลิตผ้าทอพื้นเมืองด้วยสีจากวัตถุดิบธรรมชาติเป็นวิธีการที่อาจารย์จิรัตน์คิดและค้นพบ
การวิจัยก็คือเริ่มต้นก็หาพันธุ์พืชที่ให้สี มาทดลองดูทดลองคือมาขยี้ถ้า พืชที่เอามาปุ๊บ ติดที่มือเราได้ก็แสดงว่าสารตัวนี้น่าจะให้สีได้ ก็เอามาทดลองต่อก็มาละลายน้ำต้ม ให้ ดอกที่เราเอามาเนี่ยละลายเป็นเป็นสารละลาย แล้วพอได้สารละลายเสร็จปุ๊บ เราก็ไปต้มผ่าน water bath คือคล้ายๆเอาไปนึ่ง ให้ไล่ไอ้น้ำออกไปให้เหลือแต่ผงสี พอได้มาก็จะได้เป็นผงออกมา ผงสีออกมา ทีนี้มันก็มีปัญหาผงสีที่ได้ปุ๊บมันก็ติดอยู่ที่ชามกระเบื้องเวลาเราจะขูดออกมาได้เลยได้หนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัมมันก็ ยาก ผมก็เลยเปลี่ยนมาใหม่มาใช้การกลั่นลดความดัน เพราะการลดความดันลักษณะก็เหมือนกันกับที่ ผมไปต้มโดย water bath หรือไปนึ่ง มันก็ต้องมาขูดเอาเหมือนเดิม พอตอนที่สามผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ เอา ดอกที่ได้มามานึ่ง มานึ่งเพื่อให้เม็ดสียังคงอยู่ นึ่งที่อุณหภูมิน้ำเดือด นานประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เสร็จแล้วเข้าไปอบที่อุณหภูมิต่ำ ตอนนั้นผมอบที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ อบมันก็ประมาณ หนึ่งวันสองวันก็มันจะแห้ง พออบแล้วปุ๊บความชื้นมันไม่หมด มันเกิดเชื้อรา พอผมมาบดปุ๊บ พอบดปุ๊บมาอบใหม่มันก็ยังมีเชื้อรา พอตอนสุดท้ายผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ ก็ลักษณะเดิมก็คือเอาไปนึ่ง แต่ว่าผมไม่มาอบผมไปตากแดด พอตากแดดสักสองแดด ก็จะแห้ง แห้งแล้วผมก็มาโขก โขกแล้วก็มาบดให้ละเอียด พอได้เป็นผงปุ๊บผมมาทดลองย้อม มันก็ติด
ทีมงานวิจัยของอาจารย์จิรัตน์มีแนวคิดจะสกัดผงสีย้อมจากวัตถุดิบธรรมชาติทดแทนการใช้สีเคมี โดยครั้งแรกที่เริ่มต้นทีมวิจัยจะใช้ผลมะเกลือเพราะมีอยู่มากหาง่าย การย้อมด้วยผงสีธรรมชาติทำให้สีติดเส้นไหมไม่สม่ำเสมอไหมด่างและได้สีที่ไม่หลากหลาย สีจากวัตถุดิบธรรมชาติบางชนิดจะย้อมไม่ได้กับเส้นไหมหรือฝ้ายบางชนิดทำให้ทีมงานวิจัยต้องคิดค้นเพื่อหาวิธีให้สีซึมเข้ากับเส้นไหมด้วยการใช้น้ำยาช่วยติดที่ได้จากธรรมชาติเช่นใบยูคาลิปตัสมะนาวมะขามหรือจุนสี
พอได้เป็นผงปุ๊บผมมาทดลองย้อม มันก็ติด ลักษณะหนึ่งแต่ว่ายังควบคุมสภาวะไม่ได้ว่าต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ ตัวไหนเท่าไหร่ คือตัวนี้ผมมาลองย้อมกับไหมกับฝ้ายติด ทีนี้พอย้อมกับไหมกับฝ้ายติดปุ๊บตัวที่เพิ่มตัวช่วยติดผมยังไม่ได้ทดลองใส่ ก็ศึกษาสภาวะตัวช่วยติดแต่ละตัวก็เอาจากธรรมชาติก็คือเกลือสารส้มจุนสีแล้วก็ มะนาว แล้วก็ใบยูคาลิปตัส พวกนี้ก็ผสมอัตราส่วนแตกต่างกันไปสีที่ได้ของพืชชนิดเดียวกัน ก็ตามความเข้มข้น มันก็ได้สีแตกต่างกันตามชนิดของ mordant ที่เราเติม พอเรา ย้อมได้ mordant ตัวนี้ใส่ปุ๊บใส่สีนั้นสีนี้ ตัวกันช่วยตกที่ผมใส่ก็คือแช่ แช่น้ำเกลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แช่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีพอย้อมเสร็จเอามาแช่ แล้วเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาด ตัวนี้ก็จะช่วยในการที่ทำให้สีธรรมชาติที่เราย้อมนี่ ตกสีได้ระดับหนึ่ง
จากการทดลองทีมนักวิจัยค้นพบว่าวัตถุดิบจากธรรมชาติหลายชนิดสามารถนำมาสกัดให้ได้ผงสีที่หลากหลายอาทิครั่งให้สีชมพูมะเกลือให้สีดำดอกอัญชันให้สีม่วงสีเหลืองจากดาวเรืองและขมิ้นและพืชอีกหลายชนิดที่มีในท้องถิ่น ซึ่งหากขยี้ที่มือแล้วมีสีออกมาก็สามารถนำมาสกัดเป็นสีย้อมได้เทคโนโลยีการสกัดสีย้อมจากวัตถุดิบธรรมชาติจากห้องทดลอง ถูกถ่ายทอดให้ได้ทดลองใช้ในกลุ่มผู้ผลิตผ้าทอพื้นเมืองเพื่อนำสู่กระบวนการผลิตการย้อมสีไหมและฝ้ายด้วยผงสีที่สกัดได้
และถึงแม้ว่าจะผ่านการทดลองในห้องแลบมาแล้วหลายครั้งและมั่นใจว่าใช้งานได้จริงนะครับแต่กลุ่มผู้ทอผ้าพื้นเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างทีมนักวิจัยและกลุ่มตัวอย่างจึงเกิดขึ้น เขามีวิธีการถ่ายทอดกระบวนการและก็เทคโนโลยีในการย้อมผ้าจากผงสีธรรมชาติกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ช่วง Sci Trick and Trip คำถาม ปัจจุบันกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีอายุครบกี่ปี
หลังจากได้สีผงที่สกัดจากวัตถุดิบตามธรรมชาติแล้วนะครับทีมนักวิจัยก็แจกจ่ายสีผงตัวอย่างให้กับชาวบ้านได้ทดลองใช้กันจากที่เคยย้อมสดโดยการนำเอาแกนไม้มาต้มก็เปลี่ยนเป็นการย้อมจากสีผงที่ได้จากธรรมชาตินะครับซึ่งทีมนักวิจัยจำเป็นจะต้องเก็บตัวอย่างและก็ผลการวิจัยเพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการพัฒนาให้สีผงนั้นมีคุณภาพและก็ตรงต่อความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
เมื่อได้สีผงที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติเพื่อทดแทนการใช้สีเคมีแล้ว แต่สีผงจากธรรมชาติก็มีข้อจำกัดของการให้สีที่ไม่หลากหลาย อีกทั้งชาวบ้านก็ยังยึดติดกับเทคนิคการย้อมแบบเดิมๆ การสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้าน จึงเป็นหน้าที่หลักของทีมวิจัย อาจารย์สายันพันสมบูรณ์จึงได้ลงพื้นที่เพื่อทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง
ก็คือผงสีตอนนี้นะครับ คือเวลาเราย้อมแล้วสีมันออกมาสดนะครับ เราพูฟได้แล้วตอนนี้ว่าโอเคแหละ สีมันสวย มันสามารถผลิตเป็นผ้าเป็นไหม ย้อมพวกสีพวกไหมพวกอะไรได้นะครับ ทีนี้ชาวบ้านมีบางกลุ่มนะครับ ที่เขาไม่เชื่อว่าสีสดๆเนี่ยเป็นสีธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องพรูฟเอาพวกเคมีเข้ามาจับนะครับ ว่า ผงสีที่เราได้เนี่ยย้อมเสร็จแล้ว แล้วทอเป็นผ้าแล้วเนี่ยมันเป็นของธรรมชาติจริงๆ โดยผงสีเนี่ยเราก็วัดตามมาตรฐานของอย.ที่เป็นสี สีย้อม สีผสมอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอไปเป็นเส้นไหมปุ๊บ เราก็เทสเส้นไหมตามระบบของกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับ พอทอออกมาเป็นผ้าปุ๊บนะครับ เราก็เทสผ้าอีกทีหนึ่งของตามระบบของกระทรวงอุตสาหกรรมเลยนะครับ เพื่อเราจะออกใบ certificate ให้กับกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไร ให้ผ้าเขาเนี่ย สามารถยืนยันได้ว่ามันเป็น ไบโอหรือว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะยืนยันได้ว่าผงสีที่เราเอามาได้ที่เราสกัดหรือว่าเราผลิตได้เนี่ยมันเป็นของธรรมชาติจริงๆ กลุ่มที่เราลงไปตอนแรกนี่เราเลือกเป็นกลุ่มของบ้านโพนแพงของอำเภอคำม่วง ซึ่งเขาอำเภอคำม่วงเนี่ยเขาผลิตเป็นผ้าแพรวาอยู่แล้วมีชื่อนะครับ ส่วน กลุ่มโพนแพงเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นมือปืนรับจ้างก็ว่าได้ครับ คือเขาไม่มีค่อยมีทุนมีอะไร แต่ว่าเขามีกำลังในการผลิต มีความสามารถในการทอผ้า แต่เขาจะขาดเรื่องเงินทุน คือเขาไม่มีทุนซื้อไหมทุนซื้อสีอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเขาเห็นเป็นผงสีหรือว่าเป็นสีธรรมชาติปุ๊บ ซึ่งกลุ่มของโพนแพงเนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้ป่าใกล้เขา เพราะฉะนั้นวัตถุดิบเขาอาจจะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่เราจะเอาไปเสนอเขา ก็ได้รับความตอบรับเป็น ก็ค่อนข้างจะดี
ผงสีที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ เมื่อนำไปย้อมอาจจะทำให้สีที่ไม่ชัดเจน ไม่สม่ำเสมอ ขั้นตอนการย้อมที่จะต้องควบคุมอุณหภูมิ อาจสร้างความยุ่งยากให้กับผู้ใช้ อาจารย์สายันจึงคิดค้นและพัฒนาเพื่อให้ได้ผงสีที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง
สารช่วยติดที่เราใช้ตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าผงสีที่เราผลิตได้เนี่ยเราก็เลือกใช้สารช่วยติดในแต่ละตัวทีนี้ในแต่ละตัวเนี่ยพอไปย้อมเนี่ย ไหมย้อมฝ้ายย้อมอะไรมันก็ติดไม่เท่ากันเนื่องจากว่าโครงสร้างของเส้นไหม ของฝ้ายฝ้ายแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ติดไม่เหมือนกันทีนี้เราจะ ใส่สารช่วยติดไปเยอะมันก็ไม่ได้เพราะมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อ คนที่เขาเอาไปใช้มันอาจจะไม่เป็นธรรมชาติจริงๆโจทย์ยากของการทำผงสีตอนนี้นะครับคือมันมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากนะครับวัตถุดิบการที่มาของวัตถุดิบก็ยากเหมือนกันนะครับอย่างเปลือกไม้เปลือกอะไรเงี้ยทุกวันนี้เขารณรงค์เรื่องโลกร้อนใช่ไหมครับมันก็มันก็เป็นปัญหาแหละที่เราจะไปตัดต้นไม้เขาอะไรเงี้ยก็ยากละ สองกระบวนการย้อมอีกซึ่งสีของ อ่า จากวัตถุดิบธรรมชาติเนี่ย คือสมมติข้างที่อายุมันต่างกันหรือว่าต้นไม้อายุต่างกันเนี่ยแกนมันต่างกันสีมันก็ได้ต่างกันอีกใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีก สามกระบวนการย้อมกระบวนการย้อมย้อมร้อนย้อมเย็นย้อมอะไรก็เป็นปัญหาอีกอันนี้ครับคือมันมีมีเรื่องที่เราต้องปรับปรุง ของผงสีอีกเยอะ
แต่ในวันนี้การถ่ายทอดเทคโนโลยีของคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์สาธิตให้กับกลุ่มตัวอย่างทั้งการย้อมจากพืชสด เช่น แก่นขนุน เปลือกเพกา การย้อมสีด้วยเคมี และย้อมด้วยสีผงที่สกัดจากธรรมชาติ
เมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พาย้อมนี่ เปลือกกระโดนเปลือกย้อมเป็นหมดทุกเปลือกบางก็ไปยัดโคนนะคะ ไปยัดโคนเออถ้าไม่เป็นสีน้ำตาลไปยัดโคนเป็นสีดำอย่างนี้หนึ่งคืนหรือสองคืน